ยังเลือกไอเทมเพิ่มนะครับผม ก็ ลดสูงสุด 90% แต่ว่าผมได้ประมาณ 65% นะครับผม นะครับ มันก็จะให้เราซื้อนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้มาพบผมฉลาม X2 แล้วผม วันนี้เราก็จะมา อยู่ที่ตลาด วันนี้ก็มาอยู่ที่กิจกรรมตลาดแห่งความมืด หลังห้องทำงานซานี่นะครับผม รับส่วนลดมากขึ้นเพียงเลือกไอเทมเพิ่มนะครับผม ก็ ลดสูงสุด 90% แต่ว่าผมได้ประมาณ 65% นะครับผม นะครับ มันก็จะให้เราซื้อนะครับผม แล้ว กดไปครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ มันจะให้เราเลือก3อย่างนะครับผม เห็นไหมมันจะเป็น นะครับหัวกะโหลกก็ให้เราเลือกไปอีกแล้วอีก2อย่างนะครับผมเราก็สามารถซื้อได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผม นี่เป็นกิจกรรมของขวัญสัตตะของขวัญ นี่ครับผมเป็นเติมเพชรนะครับผม เติมเพชรแล้วก็กิจกรรม เล่น10รับ100นะครับผมเล่น10รับ100วันนี้เป็นวันที่26นะครับเป็นสกิน AN94 นะครับก็กิจกรรมล็อกอินข้ามปี 2021 นะครับผมไม่ได้ล็อกให้เราล็อกอิน7วันก็จะได้เป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็ กิจกรรม หนาวนี้ต้องรอดนะครับผมก็ให้เราล็อกอิน แล้วก็เราล็อกอินแล้วก็เอาตัวรอด30นาทีได้กล่องศพเอาตัวรอด60นาทีได้สเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย